เราไม่เคยเป็นเมืองขึ้น การไม่เคยเป็นเมืองขึ้นเนี่ย มันทำให้ประชาชนไม่มีโอกาสทอง ในการเรียนรู้ภาษาต่างชาติ ในการลุกขึ้นมาชี้หน้าด่าฝรั่งหรือญี่ปุ่นหรือใครที่มาทำร้ายเราเพราะว่าเราเป็นกึ่งเมืองขึ้นเราไม่รู้ไงเราไม่รู้ เพราะฉะนั้นเนี่ย การศึกษามันมีสองอย่างนะครับอย่างหนึ่งมาจากการศึกษาที่รัฐจัด ซึ่งจัดเป็นโรงเรียนวัดหรือโรงเรียนอะไรต่างๆสองก็คือการเรียนรู้จากภาค ที่เห็นกันอยู่ในสังคม ปรากฏว่าการศึกษาของวัดก็เป็นระบบการศึกษาแบบเก่าหมดเลยท่องจำท่องจำเน้นเรื่องท่องจำ นี่ตอนนี้มีเรื่องเล่าให้ฟัง ผมยังจับไม่ได้ว่าใครเป็นคนทำ ใครเป็นคนคิด แยกมัธยมศึกษา เป็นสายวิทย์สายศิลป์เมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ กว่า นี่นี่ผมว่าเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่หลวงมาก เพราะว่าผมถามหลายประเทศมากแล้วไม่มีเลยนะครับ การการเรียนรู้ชีวิตมนุษย์เนี่ยทุกอย่างต้องอยู่ด้วยกัน แต่เมื่อคุณเข้าไปอยู่ในมัธยมแล้วหนุ่มสาวกำลังโตได้อยู่ด้วยกันได้ชนไหล่อะไรกันเนี่ยนะเกิดอาการปึงปังดื้อด้านอะไรก็ว่ากันหมดละแต่ที่สำคัญคือมันต้องรู้จักชีวิตทั้งเพศความรักอาหารการกินกีฬาแล้วก็ไปเที่ยวไปเด็ดทุกอย่างหมดเลยเพราะว่าคุณไปแยกวิทย์กับศิลป์ นะคือสายหนึ่งคำนวณอย่างเดียว อีกสายหนึ่งไป ศิลปะวัฒนธรรมกร เฮ้ยมันมันผิดมากเลย ผมเรียนที่อเมริกาหนึ่งปี high school เขาทำยังไง อยู่ด้วยกัน ทั้งชั้นเลยชั้นผมมีร้อยสี่สิบกว่าคนปีสี่ปีสุดท้ายนะมหกอ่ะมหกเขาไม่แยกวิทย์กับศิลป์ แต่ยังไง คุณ major อะไรเป็นเรื่องของคุณอ่าก็แยกกันไปแต่เราอยู่ด้วยกันพัน ร้อยสี่สิบคนเรารู้จักกันหมดเลยนี่คือชีวิตของมหก อ่ะหลายคนก็จบไปแต่งงานกันหลายคนก็จีบกันแต่ก็แยกกันไปนะ ตอนจบแล้ว หลายคนเป็นเพื่อนรักกันเพื่อนผมก็ยังมีอยู่จนถึงเดี๋ยวนี้แน่นหนาขนาดนี้ อ่ะแล้วคนหนึ่งเก่งคำนวณคนหนึ่งเก่งวิทย์คนหนึ่งเก่งเคมี ชี ชีวะเคมี อ่ะอีกคนหนึ่งเก่งบทกวีคนหนึ่งเก่งข่าวสารเนี่ย ทำไมทำได้แล้วคุณไปแยกมันทำไมคุณรู้ไหมครับการแยกครั้งนั้นเนี่ยทำให้วิทย์ถือว่าตัวเองแน่เด็กเก่งนะเด็กวิทย์อ่ะดูถูกสายศิลป์พ่อแม่นี่ชัดเลยโอ้โหลูกเองอยู่สายวิทย์นี่ชอบลูกสายศิลป์นี่เบาๆนะ แล้วเป็นยังไงพอแยกออกไปแล้วผลก็คือสายวิทย์ไม่ได้เรียนเรื่องการเมืองเลย หลานผมคนหนึ่งเรียนเขาเขารู้ผมจบสายศิลป์มาหลานผมคนหนึ่งอยากเข้าแพทย์กับวิศวะ บอกผมเลยนะ หนูเนี่ยนะตอนสอบเข้ามหาลัยไม่เรียนสังคมเลย ยอม ได้ศูนย์หรือได้ห้าแต้มช่างมันหนูจะเอาคะแนน สายวิทย์ให้ได้แล้วก็ได้จริงติดแพทย์จริง ติดแพทย์จริงเนี่ยเห็นไหมเนี่ย แล้วแล้วแต่ข้อดีของวิทย์อันหนึ่งก็คือ จบสายวิทย์แล้วมาเรียนสายศิลป์ได้ใช่ไหมแต่มันจะไปเท่าได้ไงก็คุณไปเน้นวิทย์ตรงนั้นแล้วเนี่ยฮะแล้วแล้วจุดอ่อนเป็นอันหนึ่งระบบการศึกษาของเราไม่มีมีธรรมศาสตร์ที่แข็งอยู่ก็คือว่า สอนให้ สามสี่ห้าวิชาของสังคม ที่อาจารย์ปรีวางรากฐานไว้ได้เรียนรู้ด้วยกันแต่มหาลัยอื่นไม่มี แล้วมหาลัยอื่นส่วนใหญ่มันเป็นสายจุฬาสายมหิดลสายเกษตรศาสตร์หมดมาธรรมศาสตร์มันนิดเดียวมันก็ออกมาเผยแพร่แบบนี้หมดเลยมันก็ไปทั่วหมดเลย
เป็นแม่แบบ
ใช่ก็ทำให้การเรียนรู้ทางสังคมน้อยลง ตกลงหนึ่งกึ่งเมืองขึ้นก็ไม่มีไม่ได้ช่วยอะไรเลยสองระบบการศึกษาที่เป็นอยู่ก็ไม่ช่วยอะไรเลยนะสามหนักเข้าอีก ตอนนั้นรวมศูนย์อำนาจมากเพราะฉะนั้นท้องถิ่นไม่เคยได้เรียนเลยภาษาล้านนาภาษาอีสานภาษาปัตตานีไม่มีเลยก็ไม่รู้เรื่องพวกนี้เลยมันก็เลยห่างกันออกมาหมดเลยกว่าจะมารู้สึกตอนนี้เพิ่งไม่กี่สิบปีมานี่เองนะที่มาพูดเรื่องพวกนี้เพราะนั้นนี่คือข้อยากลำบากของเราเห็นไหมฮะมันก็เลยกลับไปสู่ประเด็นที่คุณถามผมเมื่อกี้ว่าบทเรียนพวกนี้เนี่ยนะ เวลานี้เนี่ย เวลานี้เนี่ยประเทศอื่นเขาไปไหนไหนไหนกันหมดแล้ว แต่คุณยังต้องมาย่ำเท้าเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับระบบประชาธิปไตยไม่มีความเป็นสถาบัน ยังไม่รู้เลยว่าจะพ้น รัฐประหารหรือเปล่า นะยังไม่รู้อ้าววันนี้เพิ่มมาอีกอันหนึ่ง หน่วยองค์กรอิสระจะมาซุ่มซ่ามยึดนั่นยึดนี่อย่างนั้นอย่างนี้ นะและยังไม่พอเรื่องความขัดแย้งที่เกิดขึ้นเรียกมาคุยกันให้สัญญาสาบานขอโทษกราบขอโทษกันก็ยังจะทำได้นะไม่ทำ ไม่ทำแต่ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้อดีตแล้วก็เรียกกลับมาคุยแบบนี้มันถึงไม่จบไงนะจากนี้ไปเนี่ยนะครับเป็นช่วงเวลาของความขัดแย้งที่มันไม่จบ และมันไม่มีการนำออกมาถกเถียง ขอโทษกราบ กราบขอโทษกันไม่มี นะไม่มีแล้วก็ไม่เข้าใจด้วยว่าที่ผ่านมามันเป็นยังไง เราควรจะรู้มาตั้งแต่นั้นแล้วหนึ่งเราไม่เป็นเมืองขึ้น นะฮะแล้วเราก็ต้องมาสอนภาษาอังกฤษใช่ไหมเราภาคภูมิใจเราไม่เป็นขี้ข้าใครแต่เราต้องเก่ง เก่งแบบไทยคือภาษาอังกฤษดีแล้วมึงทำไหมไม่มีตั้งแต่ตอนปอนปอนหนึ่งมาเรียนแกมมามาจนถึงมหกเนี่ย มีแต่แกมมา วิชาสนทนาไม่มีนะ ไม่มีเลยเด็กที่เก่งคือเด็กพ่อแม่มีสตางค์เอาไปเรียน
พาไปเรียนที่อื่น
ติวเตอร์เออที่พ่อแม่มาสอนหรือไปเรียนอยู่อินเตอร์นะแต่โรงเรียนธรรมดาไม่มีทางเลยแล้วครูที่จบมาก็พูดไม่ได้ เพราะเรียนแบบแกมากขคง มันไม่ได้แล้วตอนนี้มาเป็นแบบนี้โอ้โหเราล้าหลังไหมแล้วตอนเนี้ยตอนนี้มาหมดเลยนะ หนึ่ง รัฐประหารจะว่ายังไงไม่ชัดเจนสองหน่วยงานอิสระยุ่งยากในทางการเมืองสามอำนาจนอกระบบไม่ชัดเจนนะแล้วก็อันอันต่อไปเรื่องสีที่ทะเลาะกันอยู่ก็ไม่เคยขอโทษลืมลืมกันไปไม่รู้เรื่องไปนะและอันต่อไป ต่างชาติไม่มาลง ปัญหาคืออะไรเคยถกกันเป็นเรื่องเป็นราวไหมจนถึงเดี๋ยวนี้ว่าปัญหาอยู่ที่ไหนที่เขาเมินหน้าหนีเราเนี่ยไม่มีนะ ไม่มีนะถามเขาเลยว่าทำไมเขาไม่มาบางทีอาจจะไม่พูดตรงๆก็ได้นะแต่ผมเชื่อเลยเขาเห็นแล้วประเทศนี้ไม่มีอนาคต ผมว่านะเขาไม่เห็นอนาคตของประเทศแบบนี้เขาไป เวียดนามหรืออะไรที่มันชัดเจนมากกว่าแข็งแกร่งมากกว่าเขาไปโน่นเขายอมเสียเนี่ย แล้วต่อไปตอนนี้และจงอธิบายปรากฏการณ์เรื่องจีน คุณเป็นประเทศเกษตรนะแต่คุณให้เกษตรอย่างอื่นเข้ามาปุ้มบ่มบ่มแบบนี้ได้ยังไงนะห้าหกข้อนี้จะเป็นปัญหาไปตลอดเลยนะแล้วถ้าเกิดสามปีนี้ อ่ะ รัฐบาลชุดหนึ่งเป็นมาได้ ปีกว่านิดเดียวคุณเศรษฐาเอ้าโดนซะแล้วทั้งที่ไม่น่าจะโดนมาโดนเอ้าแล้วถามจริงเถอะ แม้ว่าคุณพ่อคุณพ่อเป็นนายกเก่าแล้วคุณลูกมาเป็นมีอะไรมั่นใจว่าลูกจะไม่โดน ก็ยังไม่มีความไม่มีความแน่ชัดก็ได้แต่ปลอบใจตัวเองว่าน่าจะอยู่ได้ถึงสามปีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้บนความไม่แน่นอนแบบนี้นะผมเป็นนักลงทุนผมไม่มา ผมไม่มานะแล้วเรื่องจีนก็ยังไม่ไม่เคยถึงขนาดนี้นะอ่ะแล้วทีนี้มาบวกเรื่องเรื่อง น้ำโอ้โหเรื่องใหญ่ หน่วยงานดูแลน้ำสามสิบกว่าหน่วยงาน นะแล้วอย่างผมผมเล่าให้คุณฟังเลยบทเรียนผมเลยตรงเลยนะ ญาติผมอยู่เชียงรายขับรถไปเชียงรายคุณรู้ไหมครับ ทุกปี หน้าฝน น้ำท่วมที่เก่า น้ำหลากลงมา ตัดถนนทำลายถนนที่เก่าตลอดเฮ้ยผมแก้ยังไง นะก็น้ำลงมาตรงนั้นนะไม่แก้อย่างอื่นนะอ้าวไม่ไหวจริงๆก็คุยกับจีนได้ไหมขุดอุโมงค์เลยเอาจะเอายังไงเอาอย่างนี้ไหมหลบไปเลย ไม่มีถ้าอย่างเก่าปีนี้ก็โดนอีกเพิ่งปิดถนนเชียงรายไม่กี่วันนี้ เพราะฉะนั้น สิบปีสิบปีจากนี้ไปนะครับ เป็นช่วงเวลาของปัญหา ห้าหกข้อที่ผมพูดเมื่อกี้นี้ ที่ต้องตอบต้องแก้ต้องจัดการเพื่อยกสมรรถภาพของประเทศ ให้เป็นประเทศที่เหมือนเหมือนประเทศอื่นที่มีปัญหาซึ่งประเทศอื่นเขาไปหมดแล้วนะเป็นเมืองขึ้นเขาหมดแล้วภาษาอังกฤษเขาได้แล้วตอนนี้เขาได้จีนไปอีกภาษาหนึ่งแล้ว นะและเรื่องโรงเรียนเขาปฏิรูปแล้วบทเรียนเขาก็มีฟินแลนด์เป็นยังไงมีหมดเลยของเรามีอะไรไม่มี เพราะฉะนั้นช่วงนี้บอกเลยครับ เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบสองปีของผมนะครับ จากนี้ไปยี่สิบปีนี้เป็นช่วงเวลาแห่งปัญหาการเรียนรู้ใหญ่ของสังคม ในแง่หนึ่งถ้าผมจะว่าอย่างหนึ่งว่าพี่น้องที่อายุมากๆที่ได้ผ่านศึกมาแล้วอย่าเพิ่งตายมาช่วยกันเถิด มาช่วยให้การศึกษาสู่บทเรียนให้กับน้องๆก่อนที่จะจากไปเนี่ยให้ให้เขาได้เรียนรู้อะไรมากกว่านี้หน่อยเพราะประเทศของเรามันสั่งสมปัญหามาเยอะ ปัญหามาเยอะ ตั้งแต่เก้าสิบเป็นต้นมายึดอำนาจจนถึงบัดนี้ ยังไม่ยังไม่ฟื้นจากโรคนี้เลยกี่ปีแล้วครับเจ็ดสิบหกปีเก้าสิบถึงแปดสิบหก แปดสิบเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ดปีแล้ว ยังไม่ฟื้นเลยเอ้าคุณทำยังไง ยังมีปัญหาอยู่ แล้วพออยู่ไปนานๆเข้ามันเกิดอาการมึนชาก็คือว่าเออมีก็มีไปยึดหน้ายึดไปไล่ออกก็ไล่ไป กลายเป็นไม่กลายเป็นโรคร้ายซึ่งฝังอยู่ในตัวคนอ่ะ นะฮะแล้วอีกเรื่องหนึ่งน่าจะดีขึ้นมาแล้วยกตัวอย่าง อ่ะ เลือกตั้งผู้ว่ามาตั้งแต่หนึ่งแปดจนถึงบัดนี้กี่ปีแล้วปีนี้หกสิบเจ็ด ห้าสิบปีแล้วนะนี่คือจริงๆน่าจะเห็นเรื่องนี้อีกทีเออนะเลือกตั้งผู้ว่า เฮ้ยประเทศนี้ห้าสิบปีแล้วมีผู้ว่าคนเดียวเลือกตั้งแล้วที่เหลือล่ะไม่มีแล้วจนถึงบัดนี้มันเป็นยังไงมีผู้ว่าตั้งเจ็ดสิบกว่าจังหวัดทำไมไม่คืบมาจากหนึ่งเป็นสามเป็นห้าเป็นแปดไม่มีเลย ไม่มีเลยทุกอย่างมันหยุดหยุดหยุดรถไฟเคยที่หนึ่งของเอเชีย อ่ะแล้วตอนนี้เป็นยังไงครับที่โหลไม่มีเนี่ยคุณดูแต่ละอันเนี่ยว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ต้องกลับมาทบทวนถามแล้วก็เต็มปัญหาแล้วต้องตอบให้ได้ทั้งหมดเลย